Hello สวัสดีนะครับผมอยู่กับสงกรานต์นะครับผมวันนี้นะผู้ชมนะฮะคือก็คือแผนแรกๆก็คือเราจะทำฟาร์ม monster ใช่ไหมท่านผู้ชม แต่ว่าไหนๆถ้าทำฟาร์ม monster แล้วเราต้องทำ mob mob masher ครับผมแต่ mob masher มันใช้เพชรนะฮะซึ่งถามว่าเพชรเราหายากไหมหายากครับผม ซึ่งคือตอนนี้ผมได้ซื้อจาก shop มาแล้วแล้วก็หาแล้วก็ใช้เพชรในมามายัดใส่ในนี้แล้วครับผมเราสามารถเสกเพชรมาได้แต่เราสามารถเสกได้แค่เท่านี้ครับผมนะฮะ เนาะคือเก็บไว้ก่อนนะเพชรเรายังเพชรเรายังไม่สามารถใช้เยอะขนาดนั้นได้ วันนี้ท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมนะฮะผมจะมาปั๊ม ปั๊มไก่เอ้ยไม่ใช่ดิวันนี้ท่านผู้ชมผมจะมาปั๊มไก่เพชรนั่นเองนะครับผมนะฮะมันมี quest ตรงนี้ไหมเอ่ย อืม ไม่มีครับผมแต่มันมี quest ที่เป็นส่วนผสมของไก่เพชรนะฮะมา รับของรางวัลโอเค โอเคฮะ ซึ่งถามว่าไก่เพชรทำยังไงมาดูสูตรครับผมบอกเลยว่ายากมากนะฮะ นี่มาที่เพชร ไปที่ไก่ นี่ฮะไก่เพชรไก่เพชรคือ ไก่นะทีละขั้นตอนนี้แป๊บนึงเอาใหม่นะฮะมาตรงนี้ นี่ฮะก็คือเอาไก่เพชรครับผมไก่เพชรคือเอาไก่เอาไก่กระจกกับไก่ทองไก่ทองก็คือเอาไก่เหล็กกับไก่ไก่ไก่สีเหลืองไก่สีเหลืองก็คือซื้อได้อะฮะจากนั้นก็ ไก่สีเหลืองคือซื้อได้โอเคอันนี้อันนี้ไม่มีปัญหาครับผม ก็คือไก่ทองก็คือไก่เหล็กกับไก่สีเหลือง ไก่เหล็กก็คือเอาไก่ฟลินต์กับไก่กระดูก ไก่ฟลินต์ซื้อได้ ผมทีละขั้นตอนนี้มันนึงนะผมงง จึ๊บ โอ้โหผมว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาดีไก่ทองก็คือเอาไก่ไก่สีเหลืองกับไก่เหล็กไก่สีเหลืองก็ซื้อได้ไก่สีเหลืองซื้อได้โอเคฮะไม่มีปัญหา มีใน shop มีซื้อไหมเอ่ย เอ่อ เอ จี จี อืม นี่ไง ไก่สีเหลืองครับผมต้องไปฟักฮะเอาไก่สีเหลืองไปไปฟักก่อน เอามาตรงนี้อ่ะฮะ โอ้ของเต็มเลย ใส่เข้าไป โอเคนะไก่สีเหลืองเรา ปึ๊บไก่เพชร มาตรงนี้ครับผม งงนิดนึงนะผมใครไม่เข้าใจก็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 ดูได้นะฮะมันแบบมันงงนิดนึงคือเราทำเราต้องทำไก่ทองก่อนก็คือไก่สีเหลืองอารามีแล้วแล้วก็ไก่เหล็กไก่เหล็กก็คือเอาไก่กระดูกกับไก่ฟินไก่ฟินซื้อได้โอเคแล้วไก่กระดูกล่ะ นึงนะฮะ ปึ๊บไก่กระดูกทำไงอะไก่กระดูกก็ ก็ซื้อได้โอเคไก่ฟินกับไก่กระดูกครับผม ผมมันใช้เยอะจริงๆ ไก่ฟิน accept แล้วก็ไก่กระดูก เอ่อโบนอ่ะ โอเคฮะไก่ฟินกับไก่กระดูกมา อันนี้เราน่าจะพอแล้วครับวันนี้เราได้แล้วจากนั้นก็ไก่ฟินไก่กระดูกปุ๊บปุ๊บอ่ะจากนั้นก็ไปรวมในนี้ โอเคฮะ โอ้ซับซ้อนจริงๆนะผู้ชม ไก่ฟินกับไก่กระดูก เอาไก่ฟินกับไก่กระดูกจะได้ไก่เหล็กโอเคแล้วเราก็จะมีวิธีปั๊มเหล็กครับผม โอ้ไอจี mod ไก่นี้ไปดูถูกมานะท่านผู้ชม mod ไก่นี้แบบถ้าเกิดมีเยอะๆแบบโอ้โหปั๊มของได้อย่างเยอะท่านผู้ชมนะฮะ เอาไว้แบบเอาไว้ฟาร์ม monster หรือว่าคาถา part หน้าละกันนะฮะตอนนี้เราเตรียมทรัพยากรก่อนเนาะ รอยาวๆท่านผู้ชมนะฮะมันจะได้ครั้งแรกเลยหรือเปล่า ถ้าถูกต้องอู้หู <laughs> ท่านผู้ชมได้มาแล้วฮะไก่เหล็กครับผม อย่างง่ายดายนะฮะตอนนี้เราก็รอไก่นี้ฟักนะครับผม โอ้โห อะไรเนี่ยท่านผู้ชม ผมพูดได้เล่นนะเมื่อกี้ว่าจะได้ครั้งแรกเลยหรือเปล่า คือไก่ทองก็คือเอาไก่เหล็กผสมไก่เหลืองโอเคฮะเอาไก่เหล็กผสมไก่เหลือง นี่ก็คือเอาไก่ไก่ทองคือเอาไก่เหล็กผสมไก่เหลือง โอเคไก่เหลืองผมมีแล้วโอเคเราจะมีไก่เราจะมีเพชรใช้แล้วฮะท่านผู้ชม มาตรงนี้ไก่กระจกมาเอาถ่านผสมทรายทรายซื้อได้โอเค ถ่านถ่านผสมทราย จึ๊บจึ๊บแล้วถ่านล่ะถ่านก็คือ flint กับไม้ flint ก็ซื้อได้โอเคฮะเรามีไก่ flint แล้วผมจำได้ อ่านี่ไง เอา flint เอา flint เอา flint นะผมแล้วก็ผสมกับไม้อ่ะ ใช้แค่ตัวเดียวนี่ไอ้โต๊ะนี่มันโกงจริงๆฮะไอ้โต๊ะผสมเนี่ย นึงนะผมดูมันถูกหรือเปล่า ครับของยาวๆท่านผู้ชมก็คือเราได้อ่าฮะจากนั้นก็โคก็คือเอา คือ flint ผสมไม้ flint ผสมไม้โอเคโอเค ผมว่าผมทำเครื่องนี้หลายๆอันดีกว่าท่านผู้ชม อ่านึงนะมันชื่อ item ว่าอะไรอ่ะนี่ไงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ อันไหนเอ่ย ผมยังไม่มีข้อมูลใช่ไหม item อันนี้ผมทุบมันออกแล้วกัน Chicken Breed โอเคเจ้านี่มี อี เอ็ม ซี ครับผม ปึ๊บ อ่ะเอาเสกมาสักสองอันครับผม อันนี้อันนี้บล็อกอะไรไม่รู้ว่ะคุณไม่ที่ผมไม่รู้บล็อกนี้คืออะไรฮะผมทุบแล้วเก็บไปก่อนแล้วกันเนาะ ให้มันมีข้อมูลในนี้อ่ะ เอาไว้ตรงตรงนี้เป็นโซนฟาร์มไก่ของเราละกันนะฮะไว้ตรงเอ่อไว้ตรงไหนดีไว้ตรง ตรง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 นี้ละกันไม่ดิตรงไหนดีอะตรงนี้ละกันท่านผู้ชม ไก่ฟินผสมไม้จัดไป โอเคนะไก่ฟินผสมไม้ โอ้โหวุ่นวายจริงๆคุณผู้ชม part นี้นะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสร้างเขาใส่ใจจังเลยเนาะ ตรงนี้โอ้ของเต็มออกมา ออกมา เอาออกมา โอ้ยเกิดเฉยเลย อ่ะฮะ ปลาปลาเถอะเป็นท่านผู้ชมว่าแก่ๆพวกนี้ผมมีผมมีนี่ละผมมีหัวเชื้อมาแล้วอ่ะผมมีไอ้พวกนี้มาแล้วท่านผู้ชมก็ปลาที่ไม่เถอะมันลกกล่องนะฮะ ลกกล่องจริงๆนะผู้ชมมันรกกล่องจริงๆ โอเคฮะ เราอันนี้ เราเก็บนี่เข้าของก่อน เข้าลังแบบฟึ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 บโอเค ได้ยังเนี่ยเอ้ย มันจะยาก ยากอะไรขนาดเนี้ยแป๊บนึงนะ ยากจริงนะผู้ชม มันจะ มันจะ มันแบบ หืม อลูมิเนียม อ๋อ มันรู้มันรู้มันเรา craft ได้ โอเค แต่เรา craft ไม่ได้ครับผม โอกาสเท่าไหร่เอ่ย โอกาสที่จะได้ จะได้ไก่ถ่านก็มีเท่าไหร่อ่ะ ไม่บอกแฮะ เนี่ยนะ มัน มันดูตรงไหน นี่ได้ไก่ฟิน โอเค อือฮึ อ่าฮะ ไก่กระจกก็คือไก่ถ่าน ไก่ถ่านมีโอกาส ไก่ถ่านมีโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเหรอ <laughs> ถามจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบในหนึ่ง ในหนึ่ง ในหนึ่งร้อยครั้งอาจจะมีจะได้ ยี่สิบ ตัว หรือว่าง่ายๆคือ ง่ายๆก็คือในห้าครั้งจะได้แค่หนึ่งครั้งคุณผู้ชม ก็ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เงียบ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 ไก่เลี้ยงให้โตเลย อืม โห มันใช้เวลาประมาณ ห้านาทีมั้ง ผมว่า ผมว่าน่าจะใช้เวลา ห้านาทีคุณผู้ชม เลี้ยงให้เขาโตเลยฮะ เพื่อประหยัดเวลาในการทำคลิปนะครับผมนะฮะ โอเค โอ้ย กดผิด เสียไปเลยอ่ะ เสียอันนี้ไปเลย C อี เอ็ม ซี ครับผม นี่ โอเค ฟึบ ฟึบ จึ๊บ ก็คือไก่ทอง ไก่ทองก็คือเอาไก่เหล็กผสมกับ yellow โอเคฮะ เอาไก่เหล็กมา เอาไก่เหล็ก โอเค iron chicken ครับผม ไก่เหล็กมา แล้วก็ไก่สีเหลือง จากนั้นก็มาใส่ในนี้ครับผู้ชม ย้ายนี้นิดนึง ไม่สวย มาตรงนี้ โอ๊ย ผิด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  เกือบเกือบเกือบ นี่ ฟึบฟึบ จะได้แล้วผู้ชม เราจะได้ไก่เพชรแล้วนะฮะ part นี้ จึ๊บ อ่ะ ถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็คือ จึ๊บ ปึ๊บ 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 ก็คือไก่ทองก็คือเอาไก่เหล็กผสมกับไก่สีเหลือง ไก่เหล็กผสมกับไก่สีเหลือง ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ยังไง ปึ๊บ มานี่ดิ อลูมิเนียม silver อ่าใช่ ก็คือไก่ทองอะฮะ ไก่เหล็กผสมไก่เหล็กผสมกับไก่สีเหลืองได้ไก่ทอง โอเค ถูกแล้วฮะ ตรงนี้ถูกแล้ว แล้วอีกข้างหนึ่งล่ะ ฝั่งหนึ่งล่ะ แล้วไก่กระจกก็คือเอาไก่ถ่านผสมกับไก่ไม้จะได้ไก่กระจก ถ่านผสมผสมกับทรายดีไม่ใช่ไม้ ถ่านผสมกับทรายได้ไก่กระจก โอ้โห มัน drop ยากจังเลย โอเคฮะ รอเวลายาวๆครับผม จังหวะนี้ รอกันยาวๆครับผม โอ้มันใช้เวลานานกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย อืม มีไก่เยอะแยะเลยท่านผู้ชมนะฮะดูดิ ไก่บนก็มี ก็คือเอาไก่ทินผสมกับคราฟลงกับอันนี้ โอ้โห เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันผู้ชมไอ้ไอ้ไอ้ไก่พวกนี้นะฮะ เสียดายมันไม่มี quest ให้ทำไก่ diamond นะผู้ชม มีแต่ไก่แก้วไก่อะไรก็ไม่รู้นะผู้ชมไอ้ quest quest ไก่อันนี้นะฮะแต่ก็ดีกว่าถ้าไม่เขาให้ให้เขาทำให้แบบให้เราทำไข่ไก่ทุกตัวดีก็ดีแล้วผู้ชมเนาะ เก็บออกมา ไก่เต็มบ้านเต็มเมืองนะผู้ชมตอนนี้ โอเคฮะ โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นานนานนะผู้ชมนานนานนะฮะ พูดตรงนี้ผมไม่ได้เอาอะไรกับมันมากนะผู้ชมมันเป็นแหล่ง ไม่รู้ไงไม่รู้ยังไงดีนะผู้ชมมันแบบ คือเราหาของจาก อี เอ็ม ซี ได้ก็จริงนะฮะแต่พืชในนี้เหมือนแบบแทบไม่มีประโยชน์นะผู้ชมผมไม่ได้ใช้อะไรมันเลยนะฮะ เก็บเก็บไปงั้นแล้วกันเนาะ ได้ไก่ diamond เลยหรือเปล่านะ เออไม่ละ
ไปกินข้าวยังครับอยู่เมินไหมครับ
ยัง ยังเมินอยู่แม่ โอเคฮะไก่กระจกผมยังไม่ได้ไปใส่ในนี้ ผิดผิดอัน อันนี้ อ่าโหใส่เป็นแก้วใส่เป็นกระจกท่านผู้ชม ระหว่างรอนี้ระหว่างรอนี้เราไปทำเราไปนี้เลยดีไหมเราไปทำ เราไปทำฟาร์มอันนี้เลยดีไหมท่านผู้ชมไปทำฟาร์มเรียกว่าอะไรเราไปทำฟาร์มเออ เก็บไม่ได้อะเก็บดิโอเค เก็บดิเฮ้ย ฮัลโหลโอเค โอเคฮะท่านผู้ชม ระหว่างเรารอมันอันนี้ หรือว่าทำทำพันหน้าดีนะ คือผมผมตั้งใจว่าคลิปนี้คือตั้งใจว่าจะมาทำไอ้ฟาร์ม monster ครับผมแต่ว่าแบบเราสนเราเจอไก่ไก่พวกนี้ก่อนไงนะฮะ อ๋อฮะผมทำก็ทำก็ทำ part หน้าแล้วกันเนาะไอ้นั้นนะฮะ รอแป๊บนึงรอมันแป๊บนึงไอ้เจ้านี่เนาะ งั้นเราขุดนี้ทิ้งไปเลยโอ้อย่ายืนตรงนี้ ปื้อหายไปซะ จากนั้นก็ต่อไปครับผม สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชม ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเคประมาณนี้ครับผู้ชมท่านผู้ชมนะฮะ โอเคจากนั้นเราก็เราก็เราก็จะทำเป็นฟาร์ม monster แบบแบบว่าแบบ แบบดั้งเดิมแล้วกันนะฮะเป็นคล้ายๆลูกทรงเห็ดลูกทรงเห็ดที่ผมทำใน Survival นะครับผมเนาะที่จริงมันก็ทำแบบอื่นได้แหละแต่แบบแต่แบบนั้นผมชอบที่สุดนะฮะ โอเคอย่างนี้ครับผม ไก่ diamond เราจะน่าจะได้แล้วมั้งขอร้องแล้วขอให้ได้เถอะไม่ได้ครับผม ยังไม่ได้ฮะ เอากระทามา โอเคใส่เข้าไป เอาแพะออกมาใหม่ จากนั้นก็คาถาก่อสร้างสองอัน น้ำด้วย โอเคฮะ ไป ไปกันต่อครับผม มาตรงนี้ครับผม แล้วเราก็ปูพื้นนิดนึง เดี๋ยวอีเพชรก็ผิดได้ละ เอามาหนึ่งอัน <gasps> โอ้โห ปัดหลักหมื่น เสียไปหลักหมื่นครับผู้ชม ทำคาถาก่อสร้างเพชรเลย อย่างนี้ อ่ะ อี เอ็ม ซี เท่าไหร่ อี เอ็ม ซี แปดพันสอง ฟึบ ฟึบ แล้วก็เสกมาอีก โอเค ไปที่รวมตรงนู้นครับผม จึ๊บ โอเคฮะ จริงๆ ประมาณ ประมาณแบบ ประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะฮะ นั่น นั่น เรทตรงนั้นดีที่สุดครับผม นี้ อย่างนี้ครับผม จากนั้นก็ต่อมาครับผม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เงาบล็อกที่เก้าครับผม วาง วางอุดครับผม อย่างนี้ อย่างนี้ครับผม บล็อกที่เก้าวางอย่างนี้ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ถ้าตรงนี้ครบแปดบล็อกไว้เราทำถูกแล้วฮะ โอเคฮะ แล้วก็ปูต่อไปอย่างที่ถูกตรงนี้ ตรงนี้ฮะ วางน้ำ แต่เราแนะนำทำเป็นน้ำ Infinity ตรงนี้ก่อน กราฟิกน้ำดูอุบาทนิดนึงนะครับผม เพราะว่า เพราะว่าผมปิด ผมปิดไว้เนาะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวโกมันมันจะ crash นะฮะ แล้วก็ต่อด้านตรงนี้ประมาณสี่บล็อกให้ทุกด้านครับผม หนึ่งคืน โอเค ได้คืนครับผม แล้วก็ต่อมาอย่างนี้ นี่ครับผู้ชม แล้วก็วางกระทาอย่างนี้ อย่างนี้ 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 นี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเคฮะ ทำอย่างนี้ทุกคนให้ครบทุกสีด้านเหมือนกันครับผม โอเคครับผู้ชม ฟึบ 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 โอเค ใกล้เสร็จละ ตรงนี้ครับผม อ๋อ ถามว่าถ้าถามว่าถ้ากระทาก่อสร้างเราพังเราทำยังไง ง่ายๆผู้ชม ถ้ากระทาก่อสร้างเราพังอ่ะ เราก็เราก็สามารถเอากระทาก่อสร้างเนี่ยไปใส่ในไอ้โต๊ะ Transmutation Table ได้นะฮะ จากนั้นเราก็เสกมันมาใหม่ได้ครับผม เป็นการแบบ restock ของง่ายๆนะฮะ โอ้โห แบบโกงครับผมไอ้โต๊ะอันนั้นนะฮะ ดีนะนี่มันไม่มีใน Minecraft ทุกทั่วไปอ่ะ ถ้ามันมีปุ๊บ เสียความสมดุลครับผม ผมต้องการหินเพิ่มตอนนี้ เพราะหินผมหมดแล้ว แล้ว แล้วขี้ไก่มาจากไหนเนี่ย โอเคฮะ เอาหินมา หิน cobblestone ไหนละ อยู่ได้ท้ายเลยเหรอ นี่ นี่ gravel นี่นี่นี่เอามา มาเยอะๆเลย โอ้ เสียไปนิดเดียวเองนะ cobblestone จึ๊บ อย่างนี้ ผมผมทำมาบ่อยครับผมมันใช้ trapdoor trapdoor เอ่อหนึ่งชุดถ้วนๆนะฮะ จุบ อนาคตผมถ้าเกิดอนาคตอีกแล้ว อนาคตคือถ้าเกิดผมมี item item หนึ่งที่ชื่อว่า Vector Plate ครับผม Vector ไอ้นี่ฮะ ไอเทมอันนี้คุณผู้ชมเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเราสามารถลาก monster ในการเคลื่อนที่ได้ผมรวมถึงตัวละครเราด้วยนะฮะ แต่ว่าแบบ ก็คือเราสามารถมาใช้กับฟาร์ม monster ได้เนาะ ก็คือและอีกอย่างคือไปบนบนแผ่นอันนั้นนะ monster สามารถเกิดได้ครับผม นะฮะ โอเค ผมวิเคราะห์ถูกครับผมมันใช้หนึ่งกองพอดีพอดีนะฮะ ทีเนียนสงกรานต์ไปแล้วก็เอา cobblestone มา ฟึบฟึบฟึบอ่ะฮะ โอ้ยนี่จะพังแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ คุณผู้ชม ใส่ไม่ได้ฮะ โห คือแบบ ไอ้ยาผมนึกว่ามันใส่ได้แต่ว่าแบบของพังอย่างเช่นดาบอันนี้มันยังใส่ได้ แต่เจ้านี่มันเข้ากันไว้แน่ๆเลยคุณผู้ชม โอ้ my god เองละ เปิด เอฟ เจ็ด นี่ปักไปเลย ปักไปเลย นี่ฮะ นี่ นี่ โอเค นี่ครับผม ฟึบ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  เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ ฟาร์ม monster ของเรา โอเคฮะ โอเคฮะ แต่เสร็จแล้วคุณผู้ชม ตรงนี้มี monster รอดไหม ไม่น่ารอดครับผม ไม่น่ามีรอด นี่คือของที่เราได้คุณผู้ชม นี่แป๊บเดียวนะฮะ นี่คือของแป๊บเดียวที่เราผมได้มา ตกใจ โอ้ โอ้ my god โอ้ เสียงดัง โอ้ย อะไรวะ ซอมบี้โกรธเคือง โอ้ โอเคฮะ โอเค ปึ๊บ ลองทดสอบ hopper โอ้ my god ของอย่างเยอะท่านผู้ชม โอ้ เนี่ยนะ กล่อง กล่อง loot chest legendary ครับผม โอ้ my god ท่านผู้ชม ของดีมากๆฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ของใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ผมและผมและฟาร์มมอนเตอร์ขอตัวลาไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผม ติดตาม modpack ซีรีส์ยาวๆเลยนะฮะ บ๊ายบายฮะ